สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะ คลิปนี้ค่ะก็พูดถึงคู่เลข สองแปดแปดสอง นะคะ จันทร์และราหูหรือว่านอตโนดนะคะ สำหรับ คู่เลขนี้นะคะก็ เป็นคู่เลขที่เอาจริงบอกตามตรงนะคะ ส่วนตัวเป็นคู่เลขที่ไม่ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยชอบนะคะ นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะที่แบบว่า จากที่ศึกษามาทั้งแบบไทยแล้วก็สากลตะวันตกนะคะ ใครมีในเบอร์ศัพท์อะค่ะก็จะไม่แนะนำ แต่ถามว่าแล้วเวลาอาจารย์จัดวางอะอาจารย์ว่าแบบก็ยังใส่คู่เลข สองแปดแปดสอง เอ่อไปด้วยนะคะสำหรับบางคนก็คือว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าโอเคคุณรับได้ไหมถ้ามันมีมุมนี้เข้ามานะมุมลบแต่มันก็มีมุมบวกนะว่าบวกแบบนี้คุณจะโอเคไหมนะคะเอออะเล่าให้ฟังประมาณนี้อะสำหรับใครที่อยากได้เบอร์โทรศัพท์นะคะเฉพาะดวงบุคคลเนาะ หรือว่าทะเบียนรถนะคะจัดวางเฉพาะดวงบุคคลสามารถสอบถามค่าครูได้ตามนี้เลยทีนี้ดาวจันทร์นะคะคืออารมณ์คือความรู้สึกคือความปลอดภัยความรู้สึกอยากปลอดภัยนะคะคือความเคยชินคืออดีตเนาะอย่างที่บอกไปค่ะว่าดาวจันทร์เนี่ย ครองบ้านที่สี่ราศีกรกฎนะคะก็หมายถึงรากเหง้าอ่ะหมายถึงอดีตเนาะหมายถึงความรู้สึกลึกๆหมายถึงอารมณ์ จริตจิตใจนะคะทีนี้ราหูเนี่ยก็คือเส้นทางที่คุณจะต้องก้าวเดินไปข้างหน้าคือสิ่งที่คุณยังไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยคือสิ่งที่คุณ จะต้องเดินไปมันคืออนาคตมันคือการเติบโตเนาะคือสิ่งที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ทีนี้ค่ะ เ, เมื่อราหูกับจันทร์นะคะสัมพันธ์กันเนี่ยนะ คือ มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะคะสับสนในตัวเองไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรอยากได้อะไรชอบอะไรนะมีความลังเลอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนถูกดึงเหมือนถูกดึงไปสองทางคืออย่างที่บอกไปค่ะว่าราหูคืออนาคต คือสิ่งที่คุณต้องมุ่งไปข้างหน้านะคือสิ่งที่คุณยังไม่คุ้นเคยอ่ะ เออคุณจะต้องแบบอยากเดินไปสายนั้นอยากได้มันมาสิ่งที่คุณยังไม่เคยได้แต่ดาวจันทร์อ่ะ คือครองบ้านที่สี่กรกฎใช่ไหมคะก็คือดาวจันทร์ก็คือความแบบ ยึดติดอยู่กับอดีตด้วยนะคะอันนี้คือความเป็นจันทร์ชอบ นึกถึงอดีตชอบย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ยใครที่สัมพันธ์กับดาวจันทร์เยอะๆในพื้นดวงชะตาลองสังเกตตัวเองนะเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องเก่าไหมชอบพูดถึงอดีตไหม เออนึกถึงอะไรเก่าๆไหมก็ลองลองสังเกตตัวเองดูอ่ะทีนี้กลับมา มันก็เลยเป็นคนที่สับสนทางอารมณ์ค่ะ ย้อนแย้งขัดแย้งในตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไปหาอนาคตหรือว่าจะย้อนหลังอยู่กับอดีตดีก็จะสับสนตลอดเนาะลังเลแล้วก็ บางทีก็อาจจะ เหนื่อยเบื่อแบบไม่มีสาเหตุนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตเนี่ยมีการปรับ เปลี่ยนบ่อยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย เออทีนี้ บางทีเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยค่ะคุณก็จะไปยึดติด อืม กับอดีตจนขัดขวาง เอ่อ การเจริญเติบโต ในอนาคตของคุณ เออ ดาวจันทร์ก็จะดึงคุณกลับอดีต ราหูก็จะไปข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็เลยมีความไม่มั่นคง มีเกิดการแบบสูญเสียทางอารมณ์ทาง เอ่อ สูญเสียความมั่นคงทางอารมณ์ไป อะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ เอ่อ ราหูก็พยายามที่จะดันตัวเองออกจากคอมฟอร์ทโซนนะคะ ส่วนดาวจันทร์คือชอบอยู่กับอะไรที่มันคุ้นเคย ที่มันเคยชินอะ ดาวจันทร์คือความเคยชิน คือสัญชาตญาณที่ ที่แบบว่ามันคือสัญชาตญาณอะ เข้าใจไหม อันเนี้ยคือดาวจันทร์ มันก็เลยเกิดแรงดึงนะคะ ระหว่างสอง เอ่อ สองคู่เนี้ยนะคะ จันทร์กับราหูเนาะ ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่แปรปรวนทางอารมณ์มากๆเลย ใครที่ใช้คู่เลขสองแปดแปดสองอยู่นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูเป็นอย่างนี้ไหม อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่มีเหตุผล <laughs> เออ และราหูค่ะ คือกิเลส คือความโลภ คือความอยากเนาะ ทีนี้ค่ะ คุณ คุณอยากได้ อยากมีมาก แล้วก็ไม่รู้จักอิ่ม ราหูไม่อิ่มเนาะ เป็นคนที่กินไม่อิ่มไม่พอนะ ไม่หยุดสักทีนะคะ แสวงหาความรักความสุขอะไรที่มันไม่มั่นคง อืม ความสัมพันธ์ก็ไม่มั่นคงนะคะ เพราะว่าราหูไม่รู้จักพอ ดังนั้นจำไว้เลยนะ ราหูเนี่ย อืม ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นอะไรที่มันไม่ มันไม่มั่นคงแต่มันอยากได้ <laughs> เออ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ก็ไม่มั่นคงแหละ เพราะว่ามันอยากมีไม่จบไม่สิ้นนะกิเลสความอยากนะคะ เออ เอ่อ ทีนี้ มีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้หญิงหรือว่าคุณแม่ได้ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยคือตัวแทนของคุณแม่ แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ในช่วงชีวิตที่คุณสัมพันธ์กับคู่เลข สองแปดแปดสอง นะคะ จะทำให้คุณมีปัญหา เอ่อ มีความไม่เข้าใจนะคะ กับคุณแม่หรือว่ากับผู้หญิงนะคะ หรือว่าอาจจะมีระยะห่าง มันมีความผูกพันกันนะ แต่ไม่เข้าใจ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าคุณแม่หรือผู้หญิงเนี่ยจะมีอิทธิพลกับคุณมากนะคะ มีอิทธิพลในชีวิตคุณ อ่า ก็คือส่งผลกับคุณมากๆเลยนะคะ คือการใช้ชีวิตของคุณมันจะต้องผูกพันกับคุณแม่หรือว่าผู้หญิงบางคนในชีวิตเนาะ อ่า ทีนี้ เอิ่ม คู่เลขนี้นะคะ อืม หลายครั้งมากเลย คุณอาจจะอยากทำสิ่งที่แบบมันไม่ควรทำ คือมันจะดึงคุณไปในทางที่อาจจะผิดศีลธรรม เอ่อ หลงทางหรือว่าหลงผิด เพราะว่าราหูเนาะ อย่างที่รู้กันว่า เอ่อ ราหูเนี่ย ก็คือเป็นอะไรที่มีความเทานะคะ คือกล้าที่จะทำอะไรที่มันเป็นทางลัดอะเนาะ คือความเป็นราหูนะคะ อาจจะไม่ได้สนถูกผิด สนแค่ว่าฉันจะต้องมุ่งต้องพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือนั่นแหละ ก็คือมักจะทำอะไรที่ไม่ควรทำอยู่บ่อยๆนะคะ เอ่อ ทีนี้ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเจอกับบทเรียนซ้ำๆบทเรียนเดิมๆเพราะว่าคุณทำผิดแบบเดิมๆไงคะ ทั้งๆที่ผ่านบทเรียนทั้งๆที่ได้เรียนรู้แต่ว่าไม่ปรับไม่แก้ไข เออดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังทำผิดซ้ำๆเดินทางซ้ำๆมันก็ทำให้คุณเจอกับบทเรียนเดิมๆทุกเรื่องเดิมๆนะคะเศร้า เออหรือแก้ปัญหากับเรื่องเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ ด้วยความที่ยังไม่จบนะคะ ในเรื่องของอารมณ์อ่ะคือมันจะ อารมณ์มันล้นมากๆเลย มันเป็นความรู้สึกที่บางวันเนี่ยคุณก็จะแบบว่า มั่นใจมากๆบางวันก็จมดิ่งรู้สึกแบบไม่มั่นใจอะไรเลยก็คือ มันมันเป็นเรื่องของความแปรปรวนทางอารมณ์นั่นแหละที่เราพูดกันก่อนหน้านี้ เออ ซึ่งซึ่งซึ่งนะคะอารมณ์มันแกว่งแบบไม่มีเหตุผลทำให้คุณเหนื่อยใจง่ายเออไม่ค่อยมีความสุขทางใจ นะคะก็ เป็นคู่เลขที่จะส่งผลในทางด้านของอารมณ์ ความรู้สึกนะคะในแบบที่สับสนหลงผิดแล้วก็หลงทางได้ค่อนข้างง่ายมากๆดังนั้นค่ะใครที่มีคู่เลขนี้ในโทรศัพท์หรือว่าสัมพันธ์ในโทรศัพท์คุณลองสังเกตตัวเองดูแล้วกันนะคะว่า คุณมีอารมณ์แบบนี้ไหมอันแบบตามที่ในคลิปเนี่ยพูดไปบางคนที่สับสนในอารมณ์เดี๋ยวอยากเดินหน้าเดี๋ยวอยากถอยหลังกลับเดี๋ยวอยากไปต่อเดี๋ยวก็แบบอยากกลับไปใน safe zone ของตัวเองนะคะคือมันเหมือนแบบว่า อะไรอะงงกับชีวิตนะคะหาทางไม่เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอะไร อยากได้อะไรหรือบางทีได้แล้วก็ไม่พอคือเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องระวังเรื่องของเอ่อภาพมายานะคะกลลวงซึ่งเกิดจากตัวเองเนาะ ราหูเนี่ยก็สร้างภาพมายาได้คือสร้างกิเลสตั้งความอยากให้คุณอะจนมันเป็นเหมือนภาพลวงตาในชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คิดว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจ คิดว่าตัวเองเข้าใจตัวเองในบางครั้งนะในบางมุมนะคิดว่าฉันรู้ดีว่าฉันต้องการอะไรเออฉันฉันเข้าใจแล้วแหละว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงเข้าใจเอ๊ะธรรมชาติของชีวิตแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้าใจจริงๆนะคะคุณยังอยู่ในหมอก ในหมอกของความอยากของกิเลสตัณหาของราหูอยู่นะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้หลุดพ้นไปจากกันนะมันสัมพันธ์กันนะเนาะมันก็ทำให้คุณอะ เออยังติดอยู่ในวังวนของกิเลสนะคะ โอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแล้วกันนะใครที่มีคู่เลขนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ โอเคเอาเป็นว่านะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกัน <laughs> มีสติหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะโอเคค่ะก็ ขอให้ ใช้ชีวิต ด้วยความไม่ลุ่มไม่หลง ไม่ ยึดติดอยู่กับกิเลส ทางโลกนะคะจนลืมไปว่า มีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดาเนาะต่อให้เรามีเงินมากแค่ไหนวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราควรใช้ชีวิตให้พอดี มีความสุขให้ได้ในทุกๆวันน่าจะดีกว่าโอเคค่ะก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันสวัสดีค่ะ